เป็นสิเล่นสายพันธุ์ใดครับหรือว่าเล่นสายพันธุ์ดั้งเดิมตัวนี้คือเก่า
ก็เลยเล่นสายพันธุ์นี่ล่ะ
อ๋อ
เพราะว่างัวมันต้องซื้อเขาขายออกมันจะสิมีกำไรบ่มันว่าเอามาเลี้ยงจน อันนั้นมันบ่มีกำไรเด้
บ่เอามาเลี้ยงจมฝังเจ้าของแม่นบ่ครับพ่อ
แมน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 
แบบนั้นจะคือขาดทุนแม่นบ่ครับ
แมนแบบนั้นขาดทุนบ่ได้เห็น
ต้องเลี้ยงถ้าราคาดีก็ต้องขายไปแม่นบ่ครับพ่อ
ทุน แมนคนคนเลี้ยงงัว ขันเข้าเจ้ามักน้ำเขาก็ขายให้เข้าเจ้าไปให้เข้าเจ้าไปเลี้ยงต่อ
ถ้าตกลงราคากันได้
แมน
อืมอยู่นี่นี่ปล่อยราคาตั้งไว้เท่าไหร่ครับแต่ละตัว
ว่าพอตั้งไว้คมนี่พอสิตั้งไว้เป็นแสนพุ่นแล้วนี่
โอ้มันหุ่นดีเนาะครับเนาะ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นลูกเคหกแปดเด้ เบิ่งลูกมันเอาโลด
อ๋อครับ
คมนี่ก็สิว่าถึงแสนดีดอกนี่เพราะว่าซึ่งว่าบ้าน
แต่ว่าก็มาต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะพูดคุยเฝ้าข้อถือกันเอาไปซื้อๆก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แมน แมนแมน แมนแมนแมน
<laughs> ครับผมมาแล้วครับวันนี้มาพอกันกับบ่าวสลามทองเนตรนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ครับพี่น้องบ่าวสลามจะพามาเบิ่งนะครับเป็นสวนนะครับ ผสมผสานนะครับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับพี่น้องใช้ชีวิตอยู่แบบเรียบง่ายนะครับพี่น้อง
อืม อืม อืม
ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีพอเพิ่นก่อนนะครับพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวเลยครับพ่อ
โอ้ยพ่อใหญ่อ่อนครับ
พ่อใหญ่อ่อน
ครับอยู่กลางดงกลางป่าพี่ละครับ
<laughs> ครับพี่กัดอยู่ไสก่อนครับพ่ออยู่นี่
สำบาย พี่กัดอยู่บ้านหวายตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิ
อืมจังหวัดร้อยเอ็ด
แมนครับแมน
เนาะครับเนาะ อ่าตอนนี้อีพ่อได้เฮ็ดหยังเนี่ยครับ
โอ้ยพอกับปลูกผักปลูกหญ้าเป็นสี่แล้ว
บ่อ๋อปลูกอยู่ปลูกกินจังซี่เนาะครับเนาะ
แมนครับปลูกขาย
อืม
น้ำแน่เหลือกินก็ขายครับ
ครับ
เพราะว่าเขาปลูกไว้ เลี้ยงงัวน้ำ
เลี้ยงงัวอ๋อมีงัวนำ
ครับมีงัวน้ำอยู่
ครับ อยู่นี่คือนี่คือบักทั่วบ่ครับทั่วข้างบ่ครับพ่อนี่
แมนแมนครับแมนถั่วฝักยาว้
โอ
ถั่วข้างบ้านเฮานี่ละ
ทั่วข้างบ้านเฮา
ครับ
เนาะ
อืม
ปลูกยากบ่ครับพ่อบักทั่วนี่
ช่วงว่าหันปลูกยากอยู่เพราะว่ามันเป็นใบด่างแต่ว่าช่วงนี้มันปลูกง่ายแล้ว
อืม มันเป็นหยังคือเป็นใบด่างครับพ่อ
มันเป็นบ่ฮู้กันนะมันเป็นโรคอยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อเป็นโรคอยู่ช่วงนึงเนาะ
แมนแมนแมนมันเป็นโรคอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนี้มันปลูกง่ายแล้ว
ครับ
พอปลูกก็ได้สำบาย เพราะว่ามันมีโรคแล้วช่วงนี้
อืม ครับ
ช่วงฝนสิมีโรคสิเป็นใบด่างครับ
แต่ช่วงหน้าหนาวนี่เป็นอิหยังที่ปลูกง่ายแรงแม่นบ่ครับ
แมนครับแมนง่ายมัดคุยางเลยบักพริกบักทั่วปลูกง่ายครับพงข้าวโพดปลูกง่ายครับ
ผักหน้าหนาวน่ะ ครับ อืมนี่ก็
นี่บักเขือ
ครับ
บักนาวแน่ปลูกไปทากิน
ครับ บักเขือนี่เป็นบักเขือพันธุ์หยังครับพ่อ
ทา บักเขือพันยาทิพย์ครับ
ยาทิพย์โอ้นี่กำลังออกหน่วยเนาะเก็บผลผลิตแล้วจักรอบครับพ่อ
แมน แมนแมน เก็บขายอยู่โลละสิบห้าบาทตอนนี้บ้านเฮาขายขายขายน้ำบ้านไม่ได้ขายตลาด
โลสิบห้าบาท อ๋อขายนำบ้านเนาะครับเนาะเฮาบ่ได้ส่งตลาดใหญ่ปานใดเพราะว่าเฮาปลูกแค่เหลือกินก็ขายไป
ครับครับ แมน แมนแล้วกินกับขาย
พึ่ง พึ่งพาเจ้าของเนาะครับพ่อเนาะ
แมน
โอ้บักนาวเป็นบักนาวพันธุ์หยังครับพ่อนี่
บักนาวอันนี้ไปซื้อบักนาวอันพัน บ่มันเป็นพิจิตรได้มันพันอย่างแป้นน้ำไผ่
แป้นอำไพ
ครับปลูกยากแน่แป้นน้ำไผ่นี่บักนาวไรเม็ดบักนาวไรเม็ดเขาก็ปลูกง่าย
อืม ครับ อ๋อมีทุกอย่างเลยลำไยก็มีเนาะครับเนาะ
มันเป็นหน่วยใหญ่ ไรเม็ด แมนอันนี้ลำไยครับ
<laughs> ปลูกโอ้สุดยอดเลย
อืม
เฮ็ดแบบเรียบง่ายเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ข้างบักทั่วก็ใส่ไม้
ใส่ไม่เอา
อ่าผ้าไม้ไผ่เนาะครับมาเสียบ
แมนแมน
ให้เขาขึ้น
อืม
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งอันหลักนี่เขาใส่เมล็ดพันธุ์จัก เมล็ดครับ
ใส่สองสองสองถึงสามเมล็ดครับ
อืมปลูกคู่กันจังซี่บ่ครับพ่อ
แมนปลูกหลุมหนึ่งน่ะ หลุมหนึ่งถึงสามต้นสองต้นสามต้นแล้วแต่
จัก จักเดือนครับหลังจากเราเพาะปลูกไปแล้วนี่ได้เก็บผลผลิตครับพ่อ
กสิประมาณอยู่เดือนหนึงเนี่ยกสิได้แล้วครับ
อ๋อเป็นพืชละระยะระยะสั้นแม่นบ่ครับพ่อ
แมนครับเจ็บเจ็บเจียวก็สิได้โดนอยู่เพราะว่า บักทั่วเนี่ยมันเจ็บเจียวได้โดนครับ
อืมเฮาสิเก็บไปได้เรื่อยๆบ่ครับมันจะเป็นหลายรุ่นบ่ครับพ่อ
แมนครับแมนแมนครับมันจะออกหลายรุ่นคือกันแล้วก็บักเขียกับบักพริกครับ
อ้าว ครับหลักการปลูกของอีพ่อนี่เฮาเตรียมดินจั่งใดครับเรื่องการปลูกฮั้วปลูกสวน
โอ้ยพอปลูกง่ายๆเลยเอาแบบธรรมชาติเลย
ครับจั่งใดครับพ่อ
สวนกับมีไถพรวนดินน้อยนิดน้อยแล้วก็เอาไถสิ่งมาดึงร่อง
อืม ครับ
แล้วก็หยอดเม็ดเลยครับ
อ๋อ
พอเห็ดง่ายๆพอเห็ดยากครับ
ง่ายๆเลย เฮารองพื้นอิหยังอยู่บ่ครับพ่อ
บอบอครับเพราะมันขึ้นต้นมาปุ๊บพอคอยสิเอาปุ๋ยเอาฝุ่นมาใส่แม่ครับ
อืมฝุ่นปุ๋ยที่เฮาใส่เป็นปุ๋ยแบบใดครับพ่อ
เป็นส่วนใหญ่ละสิเป็นขี้ไก่ครับแถวนี้ขี้ไก่สดว่ามันขี้ไก่อัดเม็ดมันเป็นขี้ไก่สด
อืมเฮาเอาขี้ไก่มาโรยหน้า
แมนครับแมน
อ๋อมันจะให้ความเขียวแล้วก็เป็นปุ๋ยแทนยูเรียได้เลย
แมนครับแมน
เนาะครับเนาะนี่อู้งามแฮงครับพี่น้อง
สารเคมีปุ๋ยยูเรียคู่มือมันก็แพง
โอ้แพงบ่ครับสอบจักบาทครับ
แมน สอบละเจ็ดร้อยผู้ได้คู่มือนี่
โอ้
ตะกี้สอบละห้าร้อย
แม่นบ่ครับ อ๋อครับ
คู่มือเจ็ดร้อยบ่มีแนวโอ้สู่ก็จะว่าได้ดอกเขาก็เอาธรรมชาตินี่ละ
ครับ ครับผม
ขี้ไก่ขี้กาขี้งัวเลี้ยงงัวก็เอาขี้งัวใส่
เฮามีงัวเฮาก็ใส่เป็นมูลงัวเนาะครับเนาะ
ขี้งัว แมน
อืม บักเขือนี่ก็เก็บอยู่เรื่อยๆแม่นบ่ครับพ่อ
แมนครับแมนบักเขียนี่สามมือเจ็บเทียหนึ่ง
โอ้บักพริก
บักพริก บักพริกนี่ก็สามมือสี่มือแล้วเจ็บเทียหนึ่งเจ็บ
บักพริกก็มี เป็นบักพริกพันธุ์หยังครับนี่คือดกแท้ครับ
บอ คือบักพริกตุ้มบักพริกขาวครับ
บักพริกพื้นบ้านเฮานี่บ่ครับ
แม่นบักพริกพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
ปาดคือดกแต่ครับ
อืม
อืมหดน้ำนี่เฮาหดดูบ่ครับเฮาให้น้ำดูบ่
หดน้ำมือละเทีย
มื้อละเทื่อตอนใดก็ได้บ่ครับ
แม่นยามเช้าก็ได้ยามแลงก็ได้ครับตามสิว่างละว่างก็มาหด
อ๋อ ครับ แปลงตัวนี้เฮาเตรียมไว้หยังครับนี่
แปลงตัวนี้ว่าสิปลูกข้าวโพดบานนี่ก็เลยสิยักไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวแล้วคนก็สิปลูกหลายราคาก็สิตก
อืม อ๋อเฮาก็ต้องเบิ่งตลาดนำเบิ่งช่วงเวลานำแม่นบ่ครับพ่อ
แมนแมน แมนครับอันนี้ปลูกไว้เนี่ยข้าวโพดนี่ก็สิประมาณ หกสิบ สี่หกสิบห้ามื้อก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว
โอ้มีข้าวโพดนำเป็นข้าวโพดหยังครับพ่อตัวนี้
แมน อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียวอ๋อบ่แม่นข้าวโพด
แมน
เอ่อซันฟิตหรือบ่ข้าวโพดพวกอันนี้เลยเนาะครับเนาะข้าวโพดแหล่บ่แม่น
บ
เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว
่ แมน
อืม ปลูกจักข้องครับพ่อ
อันนี้ปลูกไว้ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
แมน
อืม
ครึ่งกิโลก็เก็บเกี่ยวก็สิได้เงินอยู่ประมาณสักโอ้ เว้าบ่ได้ดอกเงิน
<laughs>
<laughs>
เฮาก็ปลูกอยู่ปลูกกินไปล่ะเนาะพ่อเนาะ
แมน
โอ้นี่อายุจักเดือนนะครับนี่
อันนี้อายุประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่ง
แมน
โอ้
นี่ล่ะปลูกพอได้อยู่ได้กินพอได้
พอได้
ซื้อข้าวซื้อของค่าน้ำค่าไฟ
ครับซื้อรถน้ำปลาไปเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่า อ่าแมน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 
โอ้ปลูกเลี้ยงแถวกันงามแฮงครับ
อืมเนี่ยนี่
เกิดดีเนาะพ่อเนาะคืองอกดีแท้ครับ
แมนอันนี้เขาเจ้างอกดีอยู่ยี่ห้อเขาเจ้าดี
อืม
ยี่ห้อเขาเจ้ามาดีเขาก็งอกดีขันยี่ห้อบ่ดีนำบอกโอ้ยพ่อปวดหัวหน่อย
บันพ่อครับเฮาเอาไปขายไสครับหลักๆที่เฮาเฮ็ดผลิตอยู่นี่
ลักๆอันนี้สิมีแม่ค้าเขาเจ้ามารับ บ่แพงเด้ข้าวโพดบ้านเฮากิโลละสิบบาท
อ๋อ
ข้าวโพดสดกิโลละสิบบาท
อืม
ขายฝัก
ครับ
ต้นมันเฮาก็เอาไว้ถาปั้นให้งัว
อ๋อหลักๆเฮาสิได้ใช้ประโยชน์จากลำต้นของเขา
แม่นเพราะว่าเฮามีงัว
ครับ ที่เหลือนี่ก็เอามาใส่จ่ายจุนเจือครอบครัวเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เห็นว่ามีงัวนำมีจักโตครับพายางไปเบิ่งนะครับพ่อ
งัวก็มีอยู่ห้าโตตอนนี้
อู้ ห้าโตเลย
แม่น
ครับเดี๋ยวพาให้อีพ่อย่างขึ้นไปเบิ่งงัวจักหน่อยนะครับพี่น้อง
อืม
โอ้นี่คือคอกงัวบ่ครับพ่อ
แม่นอันนี้คือคอกงัว
เฮาลงทุนหลายปานใดครับพ่อ
โอ้คอกงัวบ้านๆลงทุนมาหลายแล้วลงทุนกับประมาณ พออันเป็นไม้
ไม้เก่าไม้ดั้งเดิมบ่ครับ
แม่นแม่นไม้ยูคา
แล้วแล้วก็ใส่ไม้ยูคา
แม่น
อืม
ใส่ไม้ยูคา
เฮ็ดแบบเรียบง่าย เลี้ยงหาตัวเป็นสายพันธุ์หยังครับพ่อ
แม่น อันนี้เป็นงัวลูกกระทบ
ลูกกระทบ
อืมอืม
อืม
ลูกกระทบบามัน
บามันเฮาย่างเข้าไปได้บ่ครับ
แต่มี มีแม่หนึ่งอยู่ฮินดู
อ๋อ
ก็งัวแม่สาว
งัวแม่ลูกอ่อนสองโคมแม่นบ่ครับ
แมน
อู้มีตัวเมียทั้งสองเลยบ่ครับนี่
แมน
ลูกออก
ต้นลูกต้นนั้นตัวผู้
อ๋อตัวผู้ตัวหนึ่ง
อืมตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ลูก เคเอฟ
อ๋อ
หกแปด
เขาเลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับงัวนี่
เลี้ยงมาได้ประมาณสองสามปีแล้ว
สองสามปีเขาซื้อที่เดียวเบิดได้บ่ครับพ่อ
ซื้อมาเทียละโตครับ
อ๋อเขาซื้อนำเขามาเบิดได้บ่ครับนี่
แมน
อ๋อ ส่วนคนบ่ครับนี่
บอ
<laughs>
<laughs>
โอ้มีตัวตัวงามๆนะครับแดงดีแฮง
นั่นลูกแจ็คพอตร้อยล้าน
โอ้นี่บ่ครับ
แมนแต่ว่าเพิ่นออกมาปากเบี้ยวปากเบี้ยวมาจากกำเนิด
อืม
อันต้นนี่ได้ สิบเก้าเดือนแล้ว
สิบเก้าเดือน
แมน
อ๋อเขามี
แม่นี่ก็เลยลูกสองลูกสองนี่ลูกเคหกแปด
เขาสมตลอดอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
ต้นนั้นผสมมานั่นผสมพ่อพันธุ์
มันลักลักๆนั่นอีพ่อได้ปลูกหญ้าบ่ครับหรือว่าเขาปล่อย
ปลูกคือกันอยากปลูกรอบบ้านรอบสวนไปพูดปลูกไปฟังนักคน
เป็นหญ้าพันธุ์หยังครับปลูก
เป็นหญ้าพันธุ์ พันธุ์ยังล่ะ
จิมมี่บ่ครับ
บ่
ลูซี่
จินนี่ก็ปลูกจินนี่สีม่วงก็ปลูกปลูกกัน
อืม เนเปีย
เนเปีย
ครับ
เนเปียปากช่องยังเพิ่นนั่นละ
อ่าอ่า
เอามาปลูกก็เจ้ามาให้ปลูกกับปลูกน้องพระเจ้า
ครับ
เอาปลูกไว้ทางงัวเลี้ยงงัวไป
อืม เลี้ยงงัวไปเราต้องปลูกหญ้าเลยแม่นบ่ครับพ่อถ้าเลี้ยงงัว
อืม แมน งัวก็ต้องปลูกหญ้าเสริม
ถ้าบ่ปลูก ถ้าบ่ปลูกได้บ่ครับพ่อ
คำว่าปลูกมันก็บ่มีหญ้ากินแล้ว
ลำบากแม่นบ่ครับ
แม่นลำบากเฮา
งัวก็จะบ่สวยเนาะครับเนาะ
อืม
มันจะผอมนะครับพี่น้อง
แม่น
อืม
ว่าบ้านๆแต่ว่ามันก็ผอมเพราะว่าเขาบ่ได้ เน้นหัวอาหารไปแต่เขาเลี้ยงแบบบ้านๆเขาเลี้ยงแบบสำบายสำบาย
ครับ ช่วงโควิดเอ้ยช่วงโควิดบางหันนะครับช่วงลำปีสกินมาเนี่ย
บ่มามาฮอดพี่
บ่ฮอดบ่ครับ
แม่น
บ่มีผลบ่ครับของอีพ่อ
บ่บ่ครับเพราะว่ามันอยู่ป่าอยู่ดงห่างจากหมู่บ้านสามกิโลบ้านพ่อนี่
โอ้ อืม
ฟังทางนี่ก็ขามยังมาบ่ได้ดอกน้ำพี่สกินตกน้ำตายหมด
<laughs>
<laughs> เออพ่อก็เลยสำบายกว่าหมู่น่ะ
อืมเราบ่ต้องเสียเงินซื้อวัคซีนเนาะครับเนาะ
แม่นแล้วก็พ่อก็มียากันยุงให้มันอยู่ขายุงขาเหลือบให้มันอยู่
อืม ครับผมแล้วฟางนี่เราต้องเตรียมส่ำใดครับสำหรับงัวส่ำนี่
ฟางฟางปีนี้เพราะว่าเสียจักสองร้อยก้อนหนึ่งได้พอบ่ได้เอาหลาย
สองร้อยก้อน
แม่นเพราะว่าพ่อปลูกหญ้าไว้
มันก็ครบ ครบรอบขวบหนึ่งปีเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นเพราะว่าพ่อไม่ไม่ปลูกหญ้าอยู่เด้
อ๋อ มีตัวใดสิจำหน่ายบ่ครับพ่อ
ห้วยว่าเสียออกหมดคุโตนี่ล่ะ
<laughs> เซาเลี้ยงบ่ครับหรือจั่งใด
บ่ได้เศร้าเรื่องพ่อสิเปลี่ยนเปลี่ยนพันธุ์ไหมเปลี่ยนพ่อสิเปลี่ยนอันนี้ พ่อสิเปลี่ยนอันชุดไหม
อ๋อเปลี่ยนชุดใหม่
ลูกหลานลุกลุกลุก
เป็นสิเล่นสายพันธุ์ใดครับหรือว่าเล่นสายพันธุ์ดั้งเดิมตัวนี้คือเก่า
ก็เลยเล่นสายพันธุ์นี่ล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าว่ามันต้องซื้อเขาขายออกมันจะสิมีกำไรบ่มันว่าเอามาเลี้ยงจน อันนั้นมันบ่มีกำไรเด้
บ่เอามาเลี้ยงจมฝังเจ้าของแม่นบ่ครับพ่อ
แมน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 
แบบนั้นจะคือขาดทุนแม่นบ่ครับ
แมนแบบนั้นขาดทุนบ่ได้เห็น
ต้องเลี้ยงถ้าราคาดีก็ต้องขายไปแม่นบ่ครับพ่อ
ทุน แมนคนคนเลี้ยงงัว ขันเข้าเจ้ามักน้ำเขาก็ขายให้เข้าเจ้าไปให้เข้าเจ้าไปเลี้ยงต่อ
ถ้าตกลงราคากันได้
แมน
อืมอยู่นี่นี่ปล่อยราคาตั้งไว้เท่าไหร่ครับแต่ละตัว
ว่าพอตั้งไว้คมนี่พอสิตั้งไว้เป็นแสนพุ่นแล้วนี่
โอ้มันหุ่นดีเนาะครับเนาะ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นลูกเคฟหกแปดเด้เบิ่งลูกมันเอาโลด
อ๋อครับ
คมนี่ก็สิว่าถึงแสนดีดอกนี่เพราะว่าซึ่งว่าบ้าน
แต่ว่าก็มาต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะพูดคุยเว้าข้อถือกันเอาไปซื้อๆก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ๆแมน แมนแมน แมนแมนแมน
<laughs>
อีนั่นพ่อก็
สุดยอดเลย
ว่ามันปากเปรี้ยวพ่อก็จะไว้ เป็น จังไดล่ะ เอาไว้ตัวเขาเจ้าก็ถ้าเขาเจ้าอยากได้ก็ขายคือเก่า
อืม
พออันปากเบี้ยว
ก็คือเฮาเฮาสิบ่ยึดติดกับงัวไว้กับ
แมนแมน
ของเฮาถ้าได้โอกาสเฮาก็จะปล่อยออกไปเบิดเลยแม่นบ่ครับพ่อ
แมนแมนแมน้
โอ สุดยอดเลยครับการเลี้ยงงัวก็ต้องเลี้ยงให้มันได้กำไรเนาะพ่อเนาะ
แมน
แต่กำไรหลักๆอีหลีที่ได้ก็คือขี้งัวแม่นบ่ครับพ่อ
แมน
ที่ได้แน่ๆนะครับพี่น้องได้ออกกำลังกายนะครับเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้กิน
อืม อืมเจียวหญ้าเจียวยูให้งัวกินหาอัน
อ่า
เพียงหาหยังไม่มากินช่วงนี้
อ๋อครับ อ่าแล้วสุดท้ายนะครับมีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยากจะเฮ็ดคือจังอีพ่อนะครับพ่อ
อ่าพ่อก็อยากฝากว่าขันขันขันใจบ่รักก็อย่าเฮ็ดงัวขันใจบ่รักก็อย่าเลี้ยงมันเด้อครับเด้อ
อืม
มันก็เอาใจยากจักหน่อยอยู่หาล้างโตก็ได้
ครับ บ่แม่นว่าสิได้แต่อย่างเดียวแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นบ่แม่นคิดว่าสิได้ละเลี้ยงได้เลี้ยงเอามันบ่แม่นเด้เลี้ยงยากอยู่
อืม มันมีคนที่เลี้ยงงัวก็ขาดทุนคือกันเด้อเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืมเฮาต้องเบิ่งจังหวะแล้วก็สถานการณ์นำเนาะพ่อเนาะเบิ่งกำลังเจ้าของนำ
อืม อืม ทุกอย่างล่ะขันใจบ่รักจะเสือเอาแท้ๆเราต้องเอาใจรักปลูกผักปลูกหญ้าคือกันผักหญ้าก็เอายาก
ครับ อืม ครับ
อยู่หญ้าก็ได้ปลูกหญ้าปลูกยูให้งัว
ซุมื้อซุมื้อนี้เนาะครับเนาะ
แมน
อ่า
หาอยู่ยากกินยากคู่มือนี่
ครับต้องพึ่งพาเจ้าของให้ได้มากที่สุดเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
อ่า นี่พ่อก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นแนวทางให้อีกหนึ่งบุคคลนะครับที่น่าชื่นชมอีกผู้หนึ่งนะครับเลี้ยงวัวต้องให้ได้กำไรเนาะพ่อเนาะ <laughs> อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวสลามก็ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจและก็การติดตามนะครับการ
อืมแมน
รับชมนะครับพ้อกันคลิปหน้ากับบ่าวสลามนะครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวสลามก็คงต้องอยู่ร้อยเอ็ดอีกจะประมาณหนึ่งวันนะครับพี่น้องจังพ้อกันคลิปหน้านะครับด้วยแล้วก็ขอบคุณอีพออีกทีนึงครับผมโอ้เป็นแนวทางให้ดีแฮงครับพี่น้อง
ครับขอบคุณครับ